เปิดตาที่สามนะครับหนึ่งในข้อควรรู้และควรระมัดระวังนะครับควรที่จะต้องทำความรู้จักกับเรื่องนี้ก่อนและสำคัญมากๆแต่อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนทั้งหมด ยกเว้น คนที่ เป็นมีปมความเจ็บปวดจากอดีตวัยเด็ก นะครับ รวมไปถึงความเจ็บปวด ที่มาจากบุคคล แล้วก็เป็นความเจ็บปวดที่เกี่ยวกับเรื่องตัวเองว่าตัวเองไม่ดีพอไม่มั่นใจอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นภาษาทางจิตวิทยาเขาก็จะบอกว่ามีปมนั่นแหละนะครับมาที่ผมอยากจะบอกก็คือข้อควรระวังสำหรับคนที่มีปมอะไรลักษณะแบบนี้ที่ยังแค้นให้อภัยไม่ได้แล้วมันยังเป็น อารมณ์ความร้อนเผ็ดในระดับห้าขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ควรแล้วจริงๆไม่ควรมีแม้แต่นิดเดียวเลย แต่ว่า ไอ้ข้อควรระวังก็คือ มันจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งที่จิตมนุษย์มันชอบแบบอันเนี้ย ปมระดับหนึ่ง สอง ความรู้สึกความรู้สึกแล้วก็จะบอกว่า เป็นปมที่แค่หงุดหงิด แค่หงุดหงิดไม่มีอะไร เดี๋ยวก็หายไปเอง อันเนี้ย อันเนี้ยโคตรบูชิดเลยนะเว้ยอย่าทำอันนี้แหละแม่งเป็นปมที่แบบเหมือนเหมือนเสียงกระซิบเบาๆเกลียดมัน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  แต่มันเบาๆอ่ะแล้วเราก็บอกว่าความเบาเนี่ยไม่แล้วฉันปกติจิตฉันมีความรัก no ไม่ใช่เลยนะครับอ่ะแบบนี้ด้วยนะอันเนี้ยอันอันนี้คือข้อแบบ ข้อพลาดเลยอ่ะเออที่เจอในหลายๆคนนะผมก็ยังเป็นเลยเกือบเอาไม่อยู่มันเสียงเล็กๆอะไรแบบนี้นะครับพวกนี้ถือว่าเป็นปมทั้งหมดนะครับเพราะว่าทำไมถึงบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ยังไม่ควรไปทำสมาธิเปิดตาที่สาม เพราะว่าการทำสมาธิเปิดตาที่สามเนี่ย มันเป็นสมาธิที่เป็นการเอ่อเพ่งจดจ่อเพ่งจดจ่อโฟกัส เหมือนจดจ่อจดจ่อจ้องอะไรนานๆจนเหมือนเวลาแม่งแบบหายไปอะวูบไปอะเวลามันแบบเร็วมากฟุบอะไรประมาณนั้นน่ะเวลาเราจดจ่อ แล้วพอจดจ่อมากๆเนี่ยมันก็จะพาทำให้อธิบายแบบคลื่นสมองทางวิทยาศาสตร์น่ะ มันก็คือเอ่อปกติเราเบต้าแล้วก็ลงมาอัลฟาใช่ไหมแล้วก็มาเทต้าแล้วมันจะมีไปอีกนะจำไม่ได้แต่ประมาณอันที่สองอันที่สามอัลฟาเทต้าเนี่ยเทต้าเนี่ยมันเป็นสภาวะแบบสะกดจิต สะกดจิตในการเปลี่ยนจิตซึ่งผม เทียบเคียงกันก็คือน่าจะเป็นคล้ายๆกับทางพุทธเนี่ยก็เป็นฌานสี่ เบต้า อัลฟา เทต้าแกมมามั้งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อะไรประมาณนี้น่าจะเป็นเลเวลอะเลเวลที่แบบทางจิตอะ เออก็คือคลื่นสมองอะ การเปิดตาที่สามเนี่ยมันก็คือพาพา มันจะพาเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะคล้ายๆการเพ่งกสิณน่ะอีกอีกแบบหนึ่งอะที่ที่ความรู้สึกของผมนะฮะเพราะมันต้องเพ่งตรงนี้ใช่ไหม อะไรที่เพ่งเป็นเป็นกสิณก็คือเป็นเป็นเป็นจดจ่อนั่นแหละทั้งหมดเลยมันจะเกิดความผ่อนเอ่อสภาวะที่แบบจิตมันลืมลืมตัวตนเหมือนเวลาหยุดอ่ะเหมือนลืมตัวตืมตนอ่ะเหมือน เหมือนเอ่อถ้าเพ่งถ้าเพ่งกสิณไฟเนี่ยมันก็จะมองจินตนาการเป็นแสงไฟพระอาทิตย์ใช่ไหมช่วงจังหวะที่คุณแบบเห็นแสงไฟตลอดเวลาจิตคุณมันจะเยิ้มเยิ้มแบบแบบหยุดคิดอ่ะมันจะไม่มีเสียงไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะ เออ มันจะบรื้ดแล้วเห็นเห็นเห็นเป็นพระอาทิตย์แสงแล้วคุณจะมีปิติด้วยอะไรประมาณนั้นมันก็จะแบบหลุดปิติไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบจิตเงียบ มันคือการเข้าแบบรวดเร็วอ่ะเออมันคือการแบบทำสมาธิลงลงขึ้นอะไรที่แบบเร็วมากแล้วมันจะล้างสมองอะไรตอนนั้นได้มันจะงงงเออตื่นมาเหมือนงงงแบบ อะไรแบบนี้นะถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นการเข้าแบบโดยไม่ตั้งใจ นะฮะ แล้วทีเนี้ย มันจะลงไปอ่ะลักษณะนะอันนี้แบบรวบรัดที่พอพอเริ่มเปิดแล้วทุกคนมันเปิดอ่ะมันโอเคหมดแหละมันทำได้ถ้ามันจดจ่อนานพอสมัยโบราณก็ตั้งเทียนแล้วจ้อง อยู่เจ็ดนาทีอะไรเงี้ยตอนเด็กๆผมก็เล่นไงเล่นมันก็จ้องกูไม่อ่านคู่มือเลยเกินนอนไม่หลับเลยครับ เมื่อมันเป็นอย่างนั้นแหละจิตมันจะถูกดูดฟุบเข้าไปมันมีต้องเจ็ดนาทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ เอ่อมันจะเป็นในเชิงของสายการมีฤทธิ์เล่นฌานอะไรแบบนี้มีฤทธิ์แต่เราต้องการเอาถ้าแปลเป็นเป็นยุคนี้เปิดทางที่สามแล้วพัฒนาตัวเองอ่าเราจะเอามันมาแก้ปัญหาที่มันเป็นสมมุติสมมุตินี่แหละ เพราะว่า ในบางครั้งดวงจิตน่ะหลายๆดวงน่ะมันจำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ในการมี การเป็นเพื่อที่จะเติบโตในเชิงของจิตวิญญาณ มันไม่ใช่ว่าบางคนบางดวงวิญญาณเนี่ยจะสละหลุดพ้นโดยที่ปฏิเสธสิ่งของ มันก็จะมีบางประเภทแต่มันมีอีกหลายๆประเภทที่ยังคงต้องต้องใช้เรื่องพวกนี้อยู่ เอ่อเช่นการรักษาร่างกายให้หายป่วย นะแล้วก็เปลี่ยนสภาวะจิตจากยากจนเป็นมั่งคั่งและร่ำรวย อะไรแบบนี้หรือบางคนเนี่ย ก็เอาสภาวะของทางฌานเนี่ยที่มันเป็นมีฤทธิ์เนี่ยเข้าไปตัดจิตที่มันเป็นจิตเจ็บปวดจากอดีตปมอ่ะ แล้วแม่งแบบมีเสียงแบบวิ่ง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 โอ้โหมันทำให้ชีวิตไปไหนไม่รอดไปไหนไม่รอดจนแก่นะ บางคนที่มีปมอ่ะ เออมันจึงต้องอาศัยการแบบ เข้าไปตัดน่ะอืมนะครับ ก็ปมเนี่ยนึกถึงนึกถึงถ้าเป็นโหราศาสตร์เนี่ยนึกถึงปมเนี่ยก็คือพิจิกนะฮะราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีของหมอจิตวิทหมอจิตอะไรนะหมอสะกดจิตน่ะมันเป็นเรื่องจิตใต้สำนึกมันยิ่งกว่าใต้สำนึกอีกนะมันเป็นจิตแบบ dark ลึกเลยอ่ะมันจึงถูก นิยามมาไว้ว่าเป็นนรกไง นรกของความเจ็บปวดที่เราขังความเจ็บปวดเอาไว้ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบันผ่านผู้คนที่เราเคยอคติเขาไอ้นี่เป็นคนโลภไอ้นี่เป็นคนไม่ดีไอ้นี่เป็นคนนิสัยแย่ไอ้นี่เป็นคนอย่างนี้กับคนอื่นไอ้เนี่ยคนดีไอ้นี่ไอ้นี่อย่างนี้แหละ ที่จะต้องเปลี่ยนหลังจากที่เปิดตาที่สามแต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนมันจะเกิดการขัดกันทางอารมณ์ความรู้สึกแล้วคุณจะเพี้ยนเพี้ยนน่ะ เคยเห็นหลายคนนะแบบเพี้ยน ยิ่งเอาเอ่อ ยิ่ง ยิ่งเอาเอ่อกรอบความคิดเรื่องศาสนามาจับในการดำเนินชีวิตอีกโอ้โหแบบขัดแย้งกันอย่างนี้เลยชีวิตแม่งสับสนมากเลยอะหลังจากที่เปิดตาที่สามอะไรแบบนี้มันก็จะแบบ คือเอาปมก่อน เอาแค่เรื่องปมก่อน ถ้ามีปม มันจะปลุกไอ้ตรงนั้นขึ้นมาแล้วคุณก็จะแบบเพี้ยนไปขนาดที่ว่าโอ๊ยเจ้ากรรมนายเวรฉันมาแล้วอ่ะไปอย่างนั้นอีกกู โอ๊ย อะไรกะ เออนู่นน่ะเป็นพูดเนี่ยเรื่องในอยู่ในแฟนตาซีอ่ะมันจะกลายเป็นยิ่งไปกันใหญ่เลยคนถึงบอกเป็นบ้าไง เออมันไม่ได้ห้ามแต่มันเกิดจากปมที่เขายังยังแกะออกไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่า เอ่อไม่ได้เตรียมการเรื่องนี้เนี่ยหืมมันผมเคยถูกรุ่นพี่นะครับนานมาแล้วตอนที่เอ่อช่วงที่ผมกำลังแบบเอ่อฝึกหัดเรื่องการสะกดจิตบำบัดรักษาอดีตชาติพี่เมย์อย่าไปทำใครสุ่มสี่สุ่มห้านะมันอันตรายตอนนั้นไม่เข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้ว เออเข้าใจแล้วเออ นะครับมันเป็นเรื่องปมนั่นเอง ก็คือคุณอาจจะต้องมีผู้บำบัดอยู่เคียงข้างอ่าถ้าคุณมีปมแล้วคุณรู้อ่าคุณจะได้จัดการปมไปด้วยแต่ข้อดีของการเปิดตาที่สามอะไรพวกนี้มันดีอยู่แล้วมันคือการ ย่นระยะเวลา ในการที่คุณจะเปลี่ยนตัวเองอะแบบเร็วมากแบบเหมือนซูเปอร์แมนอะแม่งโดดเข้าไปในตู้ โดดเข้าไปทำฌาน สี่ห้า นาทีเปิดตู้ออกมาเปลี่ยนชุดแม่งเป็นซูเปอร์แมนเลยมันเร็วมากเพราะมันสามารถที่คุณจะดึงเอาพรสวรรค์อะไรบางอย่าง ดึงโหลดเข้ามาแบบ Neo Matrix อะ คุณต้องลอง อันเนี้ยคุณต้องลองเออเพราะว่าไอ้เทคนิคพวกนี้มันทำได้แต่มันต้องทำในสมาธิแบบ จิตดำดิ่งบื้อเทต้า มันคือการเข้าไปเยียวยาบำบัดตัวเองได้ในสภาวะเทต้าเวลาคุณนั่งสมาธิแบบแบบแบบเปิดตาที่สามอะไรแบบเนี้ยแต่เพียงแต่ว่าเปิดตาที่สามเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนมันเหมือนประตูทางผ่านที่คุณแบบละลายพฤติกรรมแบบเหมือน เหมือนถูกสะกดจิตตัวเองด้วยแสงไฟเวลาคุณเพ่งอ่ะมันจะสว่างว่าว่าแล้วคุณก็ลืมลืมสิ่งที่คุณชั่วขณะที่บอกว่าคุณเป็นคนห่วยคุณแม่งเจ็บปวดอะไรแบบเนี้ย มันจะลืมชั่วขณะนะ แล้วออกมาปุ๊บคุณก็ต้องใส่ซอฟต์แวร์ปุ๊บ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 เป็นคนใหม่ด้วยให้มันตรงกับเป้าหมายข้างหน้าประเด็นคือคนไม่ใส่ซอฟต์แวร์อีกต่างหากแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์แบบโบราณอ่ะ เวลายังมีอยู่จริงอดีตปัจจุบันอนาคต มีอยู่เป็นอยู่พร้อมกันในปัจจุบันไม่มีเหตุบังเอิญอะไรคุณต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วยอ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับไปก่อนครับพิมพ์บอกด้วยชอบไม่ชอบกดไลค์กดแชร์ชอบตรงไหนพิมพ์บอกด้วยลัคนาอะไรราศีอะไรบอกด้วยพิมพ์ในคอมเมนต์นี้นะครับไปก่อนครับโหรถอดรหัสหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์